สองครั้งเหมือนกันเนาะครับเนาะแต่ก็ผ่านประสบผลสำเร็จไปได้แล้วเนาะครับเนาะแต่บางคนบางท่านสังคมเนาะครับเนาะคุณออนอนง คุณพิเชษปัญหาก็สวัสดีครับคุณบุญเลิศสวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับผมคุณพิเชษบรรหันนะครับปลอดภัยด้วยครับเด้อให้เฮงๆปังๆให้มีความสุขความเจริญเนาะครับเนาะทำอาชีพการงาน ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังรัวๆนะครับเนาะเข้ารัวๆให้ ให้ ไม่ค่อยได้นะครับเนาะก็จะไม่ค่อยได้แต่แต่ก็ยังยังอยู่ในระบบเขาอยู่นะครับเนาะ คุณบัวลำสวัสดีครับผมสวัสดีก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับ น้ำใจนะครับเนาะสำหรับน้ำใจของ คุณพี่วันวันนะครับเนาะท่านก็ เปิดอะไรที่ไม่ไม่มั่นใจเอาออกไป จ้านะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่จ้าครับผมครับผมคุณพี่พลอยผมก็คิดอย่างของขวัญเด็กดีสวัสดีคุณของขวัญเด็กดีจ้านะครับเนาะสวัสดีคุณของขวัญเด็กดี ทักทายกันเนาะสมศักดิ์ก็ทักทายคุณลาตรีนะครับเนาะคุณประภัยก็ทักทายคุณลาตรีอยู่เย็น เช่นกันจ้านะครับเนาะเช่นกันจ้า รีดเวลาไปห้านาทีนะครับเนาะชดเชยชดเชยนะครับเนาะ ครับเนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ออนทัวร์นี่เป็นเป็นเพจนะครับเนาะเป็นเพจ คุณเพ็ญจันทร์ก็ทักทายคุณบัวลำนะครับเนาะทักทายกับคุณบัวลำสวัสดีครับคุณบัวลำนะครับเนาะ คุณพี่วันวันก็สวัสดีคุณประภัยคนสวยนะครับเนาะคุณพี่วันวันก็ทักทายที่เข้ามาเป็น กัลยาณ กัลยาณมิตรนะครับเนาะที่ดีต่อกันนะครับเนาะด้วยดีเสมอมาก็ขอบคุณมากมายนะครับเนาะเพื่อนๆถึงจะสวัสดี คุณจ้าแม่อำพึงนะครับเนาะโอ้ผมนี่เนาะ <laughs> ก็ คุณออนะนะครับเนาะยังไม่ได้ไปศึกษาเราก็ยังไป ไปโพสต์ไปต่างๆนานาเนาะครับเนาะบางทีก็เอาภาพสไลด์ไปลงประภัยเนาะ คุณเพ็ญจันทร์ก็คุณประภัยสารบุตรเอาเอาฝรั่งคุณลาตีนะครับเนาะคุณออนทัวร์ก็ทักทายคุณลาตีนะครับเนาะ อนุมัติยังนะครับเนาะคุณคุณออนทัวร์บอกอนุมัติโอ้ของผมยังเนาะครับเนาะคุณ จำกันได้อยู่ด้วยครับเด้อแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษนี่ก็จะอ่านยากไปหน่อยนะครับเนาะ อาศัยความจำนะครับเนาะอาศัยความจำคุณออนอนงก็ทักในโพสต์ไลค์ค่ะนะครับเนาะคุณคุณลาตีบอก คุณพี่วันวันก็ทักทายคุณคุณ ออนอนงใช่ไหมครับ เปิดบ้านดูเผื่อมีเพื่อนๆเข้ามานะครับเนาะหรือว่าถ้าไม่มีเข้ามาก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็จะทำตามหน้าที่อยู่นะครับเนาะแต่อาจจะล่วงเลยสอง สองเฟสนะครับเนาะเป็นสองเฟสแต่เฟสหนึ่งไม่เคลื่อนไหวเฟสหนึ่งเคลื่อนไหวนะครับเนาะเฟสหนึ่งนี่เปิดโหมดมือครับขอบคุณมากมายทุกคนทุกท่านนะครับเนาะที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันนะครับเนาะ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน สังคมไทยเทพสวัสดีคุณสังคมนะครับเนาะ อ๋อของบัวก็สองเฟสแต่แต่สร้างหลายห้านาทีนะครับเนาะหรือว่าสิบนาทีเนาะสิบนาทีเนาะ ก็เป็นชั่วโมงชั่วโมงห้านาทีนะครับเนาะก็จะเลยจะช่วงนี้หยุดพักค่ะอ๋อทำทำไมเนาะคุณลาตีทำทำไมถึงว่างั้นเนาะครับเนาะคุณลาตีขึ้นไปแล้วเนาะครับเนาะอ่านไม่ทันก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อคุณลาตีคุณพี่ปล่อยคำเสนก็สวัสดีค่ะคุณสังคมเนาะครับเนาะทักทายก็คุณสังคม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำเนาะครับเนาะของเพื่อนๆทุกคนทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือกันด้วยดีเสมอมาเนาะครับเหมือนกันเนาะครับเนาะ <coughs> สำหรับรูปภาพ ช่วงช่วงก่อนครับผม ก็ ทุกคนทุกท่านก็น่าจะทำงานอยู่นะครับเนาะน่าจะทำงานอยู่ก็ ขอให้ ทำงานโดยนาถนะครับเนาะคุณสุชนาถมาเป็นกำลังใจค่ะนะครับเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะคุณ คุณลาตรีก็ถึงถึงจะ จบมานานแล้วแต่ก็ ตะเวนหาความรู้ ตามเนาะครับเนาะว่ารูปภาพมันจะมีซ้ำกันหรือเปล่าเนาะครับเนาะบางทีเราโพสต์ไปแล้วนานๆเราไม่ได้ลบออกอาจจะเอามาโพสต์ใหม่หรืออะไรประมาณนี้เนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อยินดีต้อนรับคุณโกศลนะครับเนาะเป็นยังไงมั่งเนาะคุณโกศลนี่เนาะครับเนาะผ่านหรือยัง หน้า เฟซ เฟซบุ๊กหรือว่าขึ้นหน้าสตอรี่เนาะครับเนาะก็ เข้ามาเป็นกำลังแรงใจกันได้เนาะครับเนาะเพื่อนใหม่ๆเก่าๆทุกคนทุกท่านนะครับเนาะทั้งที่เคยรู้จักและไม่รู้จักเนาะครับเนาะที่เข้ามาให้เป็นกำลังแรงใจกันเนาะครับเนาะส่วนมาก คุณประภัยนี่ก็ก็ เข้าไปดูหลังบ้านเนาะเข้าไปดูหลังบ้านเหมือนกันเนาะคุณประภัยนี่ก็รอมาสามเดือนกว่าแล้วเหมือนกันกันได้อยู่ด้วยครับเด้อแต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษนี่ก็จะอ่านยากไปหน่อยเนาะครับเนาะ <laughs> อาศัยความจำนะครับเนาะอาศัยความจำคุณออนอนงก็ทักอ่านยากไปหน่อยสำหรับภาษาอังกฤษเนาะครับเนาะ <coughs> คุณโกศลก็ทักทายคุณออนอนงทวีศรีเนาะครับเนาะสวัสดีครับทักทายครับเนาะครับเนาะคุณโกศลไพบูลย์คุณลาตีก็ไม่เจอกันนานเลยนะคะครับผมครับผมคุณลาตีเนาะก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะครับเนาะทางได้รับการเป็นครีเอเตอร์นะครับเนาะก็ก็ยังรอสำรวจตรวจสอบอยู่นะครับเนาะคุณลาตีของผมนี่ก็ยังอยู่ก็เป็นระยะ คุณลตีก็ทักทายกับคุณพี่อำพึงสวัสดีค่ะคุณอำพึงนะครับเนาะคุณประหยัดก็สวัสดีคุณเพ็ญจันทร์นะครับเนาะคุณเพ็ญจันทร์ก็สวัสดีคุณประหยัดไพบูลย์สวัสดีให้ กำลังแรงใจกันด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยเนาะครับเนาะกับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ คุณพิเชษบ้านหันก็สวัสดีค่ะเนาะครับเอ้ยสวัสดีครับ <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ <laughs> ขำตัวเองนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับเนาะทั้งที่รู้จักและไม่เคยรู้จัก ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับเนาะเพื่อนๆ ทดเวลาเขาเรียกทดเวลานะครับเนาะห้านาทีเหมือนกับนักกีฬานะครับเนาะ <laughs> คุณคุณพี่วันวันก็กับคุณเพชรจันทร์ก็ทักทายคุณสมศักดิ์ คุณออนอนงก็ทักทายคุณ สังคมนะครับนะสวัสดีค่ะคุณสมกันนะครับนะถึงจะได้โบนัสเนาะ คุณคุณอะไรเนาะนี่ คุณคุณออนทัวร์หรือเปล่านะครับเนาะคุณออนเนาะ เพ็ญจันทร์พนสิทธิ์ก็สวัสดีจ้าคุณ จ้านะครับเนาะคุณพี่อำพึงก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับครับผมคุณของขวัญเด็กดีก็สวัสดีจ้ามาส่งกำลังใจจ้านะครับเนาะวันนี้ก็ขึ้นบ้าน คุณสมศักดิ์ก็สวัสดีครับคุณลาตรีนะครับเนาะคุณสมศักดิ์ก็ทักทายกับคุณลาตรีเนาะ ก็เหลืออีกนะครับเนาะคุณบัวลำก็สวัสดีค่ะคุณคุณสังคมนะครับเนาะ คุณสมศักดิ์ก็ทักทายคุณโกศลสวัสดีครับนะครับเนาะ สำหรับการรอ ก็ ถ้าเราพยายามนะครับเนาะพยายามก็จะเกิดประสบผลสำเร็จนะครับเนาะขออภัยด้วยครับเรื่องเพื่อนๆ <laughs> ขอโทษขออภัยครับผมก็จะมีอ่านผิดอ่านถูกมั่งนะครับเนาะก็เป็นคำคำเป็นธรรมชาติครับคุณอำพึง คุณสมศักดิ์ก็ สวัสดีครับนะครับเนาะกับคุณอำพึงเนาะสวัสดีกับคุณอำพึง ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับผมคุณออนอนงนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์บุญเลิศบุญทาทองครับผมคุณเพ็ญจันทร์ไปบ้านไปสวนคุณฝรั่งทุกวันนะครับเนาะสำหรับคุณประภัย เสาร์อาทิตย์นี่วันวันอาทิตย์นี่ก็จะไปอยู่เป็นประจำนะครับคุณโกศลสวัสดีครับนะครับเนาะคุณสมศักดิ์ก็ทักทายคุณลาตรีอยู่เย็นสวัสดีครับนะครับเนาะสวัสดีครับ พี่บุญเลิศอ๋อเนาะยังจำได้ไม่ลืมนะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เคยให้กำลังแรงใจและก็เคยให้ความ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเนาะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยสำหรับ น้ำใจนะครับเนาะสำหรับน้ำใจของ คุณพี่วันวันนะครับเนาะท่านก็ ยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับผมคุณออนอนงนะครับเนาะ ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องไลฟ์บุญเลิศบุญทาทองครับผมคุณเพ็ญจันทร์ให้กำลังใจไปด้วยกันเนาะครับเนาะค่อยๆแก้ไขไปเนาะครับเนาะเพื่อนๆค่อยๆแก้ไข ตรงไหนเราไม่รู้เราก็ไป หาความเลียวมั่งลงสตอรี่มั่งอะไรสารพัดเนาะครับเนาะลงไม่ถูกช่องมั่งอะไรมั่งเนาะครับเนาะแต่เดี๋ยวนี้เราได้ไปศึก ก็ยินดีต้อนรับเนาะครับเนาะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะที่แวะเข้ามาทักทาย ในห้องไลฟ์คุณคุณ คุณอะไรเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับคุณคุณโกศลเนาะครับเนาะน่าจะใช่เนาะครับ เพ็ญจันทร์พนสิทธิ์ก็สวัสดีจ้าคุณ มากก็จะจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เนาะครับเนาะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นานๆจะเจอกันเนาะครับเนาะคุณลาตีตามโพสต์ตาม วิดีโอเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมคุณออนทัวร์โอ้ผมเห็น <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษนี่ผมก็งงนะครับเนาะ <laughs> เห็นรูปโปรไฟล์ถึงจำได้นะครับเนาะ <laughs> สวัสดี จะพยายามเข้าไปดูลึกๆนะครับเนาะจนตั้งแต่ที่เราเปิดมานะครับเนาะตั้งแต่